ยา
ไอ้ยา
ปังปอน
อาปังปองอ่ะ
วันนี้ปอนมีคำถามมาถามอะไรเอ่ยชื่ออยู่บนฟ้าแต่ตัวอยู่ในน้ำ
อ้วตอบไล่อ้วตอบไล่
ว่าไงคิดเด้ตอบได้ไหม
เออปลา ปลา
เฉลยก็คือปลาหมึกอวกาศ
ไม่ใช่ซะหน่อยอะดาวทะเลตังหากเรา
หา ก็ไม่รู้นี่
<laughs> คิดเด้ไม่ฉลาดเลยแค่นี้ก็ไม่รู้
หา
นี่อาคิกเล่ป้าป้านะบอกว่ากินปลาเยอะๆแล้วจะฉลาดนอ
ใช่แล้วฉลาดอะรู้ทุกเรื่องเลยนะ
มาเลยจ้าปลาตัวใหญ่สดๆจากใต้ทะเลเพิ่งขึ้นจากทะเลตะกี้เองจ้าตายังใสอยู่เลย
ปลาตัวใหญ่กว่านี้มีไหม
จะเอ๋ยมีใหญ่ที่สุดแค่นี้แหละจ้ะจะเอาใหญ่กว่านี้ก็ต้องไปจับเองแล้วหนูเอ้ย
จับปลาเหรออ๋อน่าสนุกนะเอาสิคิดเด้ไปจับปลากัน
ไม่เห็นมีปลาสักตัวเลย
มังว่ายกลับบ้างนองไปแล้วล่ะมั่งเนี่ย อ้าวเด็กๆจ้าบาร์บีคิวสุกแล้วจ้ามากินกันได้แล้วนะเด็กๆ
ถึงจะไม่ไล่กินปลา
กินบาร์บีคิวแทนก็ได้เนอะ <laughs> อ้าวหงชอบอ่ะ <laughs> ดีใจจัง
สุดท้ายก็ไม่ได้ฉลาดสักทีนะเราคิดเด้
อ่ะนี่ ปลาทอดเมื่อตอนกลางวันคิดเด้อยากกินปลาไม่ใช่เหรอปอนเอามาให้ คิดเด้กินไปเลยนะ
ขอบคุณนะปังปอน งับ งับงับ ว้ายฉลาดแล้วคิดเด้
ว้าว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 งั้นปลาอะไรแข็งที่สุด
ตอบได้แน่นอนปลา เอ้ยไอปลา ปลา
ปลากระป๋องอ่ะ
เอ้ ย
ไม่เห็นฉลาดครึ่งเลยนี่นา
ยังไม่ฉลาดอีกเหรอ
มันไม่ฉลาดเร็วขนาดนั้นหรอกจ้า <laughs>
อ้าวกินปลาแล้วไม่ฉลาดเหรอครับพ่อตาย
กินปลาแล้วฉลาดสิ โปรตีนปลาย่อยง่าย
โปรตีนเอาไปทำอะไรล่ะ
โปรตีนก็เอาไปสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายไง แถมเนื้อปลายังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดอุดตันด้วย อย่างแซลมอน ทูน่า มันมีไขมันปลาคุณภาพดีแบบไม่อิ่มตัว เป็นกรดโอเมก้า 3 ช่วยในการทำงานของสมอง สายตา ตับ ป้องกันโรคไขมันในเส้นเลือด โรคหัวใจ และระบบประสาท เด็กๆต้องกินปลาเยอะๆ ถึงจะดี กินวันละมื้อ หรือไม่ก็อาทิตย์ละ3 วัน รับรองเรียนเก่งแน่ๆ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ปอนมีคำถามจะถาม ตัวอะไรเอ่ย ชื่อย้ายใหญ่แต่จริงๆตัวเล็กนิดเดียว
อะอะไรเหรออาปังปอง
คำตอบก็คือ เจ้าบิ๊กไง และปลาที่คิดเด้กินไป ก็เป็นปลาของเจ้าบิ๊กด้วยนะ
ฮะ
<laughs>